พี่ชื่อแคทเธอรีนนะคะ วันนี้นะคะได้มาเรียน wax เรียนรู้เกี่ยวกับ wax ต่างๆนะคะ แล้วก็การบริการให้กับลูกค้าแล้วก็เทคนิคต่างๆค่ะ ที่ตัดสินใจที่มาเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่า ต้องการที่จะเอาไปต่อยอดรู้จาก ที บี ซี มาจากที่ไหนก็คือ Search ใน Google นะคะ แล้วอยู่ในระดับต้นๆของ Google แล้วก็คิดว่าทางโรงเรียนมาตรฐานแล้วก็ บรรยากาศก็เป็นกันเองแล้วก็สะอาดสะอ้าน แล้วก็เป็นมาตรฐานที่สุดเลยค่ะ บรรยากาศ การเรียนนะคะเป็นกันเองมากได้เพื่อนใหม่ๆนะคะ จากที่นี่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าใครสนใจมาเรียนนะคะ ที บี ซี ขอบคุณค่ะ